อืม
サイゲームス Umamusume Pretty Derby。
ตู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  สวัสดีครับผมคุมะทาโร่เองเรียกสั้นคมทรก็ได้ ในที่สุด ไอเกมเนี่ยมันก็มาที รอมา4 ปีเต็มๆไอเราก็ไม่ได้เล่นภาคญี่ปุ่น4 ปีเต็มๆหรอกแต่ว่า ก็เล่นเลิกแหละเราก็ติดมาก่อนในถึงที่เป็นเกมนะ เพราะว่า ตอนนั้นดูอนิเมะเราติดใจ ก็เลยไปหาเกมมาเล่นสรุปติดเกมเลย อยากได้มันก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบว่า เราแบบ เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ แต่แบบไม่เคยที่แบบ จะได้สักทีเลยแบบมันจะมีตัวหนึ่งเลยแต่เปิดเกมเลย แม็กควีน ไม่ใช่ไอ้รถสีแดงกันนะ คือ เป็นตัว main ที่สุดแล้วแต่ไม่เคยออกเลย เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นว่าจะกี่ดีมันไม่ออกเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน งงมาก อยากจะเข้าใจจริงๆว่ามันจิตใจทำด้วยอะไรกัน ทวิตเตอร์ skip ไหม skip สินี่อันอย่างบอกว่านี่คือ รี ID มานะจริงๆไปลองเล่นมาแล้ว ก็ลอง test นู่นนั่นแหละว่า เวลาอัดเวลาอะไรมันเป็นไง lag เปล่าหรือเสียงมันเป็นไงแต่ โอเคไปลอง test ละใช้ได้ แล้วก็ลองสุ่มไปโอ้ my god หมาเค็มๆไป เรา คือใครซีเรียสเรื่องแข่ง PVP ก็ควรหัดหาการ์ดแหละแต่ผมเป็นผู้เล่น casual ไง เน้นม้าเน้นม้า อยากได้มาม้าน่ารักมากกว่า การ์ดนี่ ผม รอการ์ดฟรี คือเกมเนี่ยเวลามันมีกิจกรรมพวกแข่งอะไรเนี่ยมันจะชอบแจกการ์ด SSR ฟรีแล้วมันแจกแบบ เวลตันเลยประมาณเนี่ย
これが今日のログインボーナスね。
มันก็เลยจะเหมาะกับ คนเล่น casual ที่แบบไม่ได้หาการ์ดหาแต่ม้าอะไรประมาณนี้
明日はこれがもらえなんて言うけど、
อ่ะ เปิดเกมมาครับ
一番を目指すんだから寝ぼけてる暇なんてないっての。
เขาจะแจกเพชรเราเยอะมาก สิ่งที่เราจะดีคือเนี่ยนะเขาแจก1,720เพชรเนี่ยมันเทียบเท่าประมาณ40โลแล้วก็เนี่ยแจก3ดาวตัวหนึ่งแต่ว่า เราไม่อยากได้ไง เราอยากได้จากกาชาเลยอะ สุ่มฟรีกันสุ่มฟรีกัน ตู้ของ TM Opera ใครอวยตัวไหนก็ สุ่มตัวนั้นแหละเอาจริงๆเกมเนี้ยถ้าเราไม่แข่งกับใครเราจะได้สนุกมาก เพราะว่า เราจะได้เสพ แบบเสพความน่ารักของน้องๆ ถ้าพูดเสพมาน่าจะไม่ดี ตัวนี้ ตัวที่ผมบอกผมอยากได้แม่งที่แบบ ไม่เคยออกใน ID ผมในญี่ปุ่นเลย เมจิโร่แม็คควีนครับ ไม่เคยออกเลย แม้แต่จะชุดใหม่ๆที่น้องมาก็ตามก็ไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ID bug หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจะรีจนกว่าจะได้น้องครับ ไป let's go ประตูสีน้ำตาล ลองช็อตสตาร์ มันภาพเดิมเหมือนตอนก่อนรีไอดีเลยเว้ย โอ้โห ประตูสีเดิมเลย ขอลองละอย่างน้อยเป็นฟลอเรสตาได้ไหม ลองช็อตตา โอ้โห เราจะมีลุ้นไอ้ประตู6เนี่ยสีลุ้งได้อยู่ ฮารุอุระระ ฮารุอุระระ เมจิโรไลอัน เมจิโรไลอัน คิงเฮโล เฮโล
最高の走りを。それがここにいる理由だ。
โอกุแคปู จงเชื่อมั่นในศรัทธาของประตูทองระหว่าง จะถึงประตูที่10มันมีอยู่จริงจบครับ เพราะว่า นี่คือจริงๆแล้วตัวที่ทำให้คมทอมมาเล่นตัวแรกไม่ใช่มิจิโร่แมคควีนนะ แต่เป็นตัวนี้ เพราะว่า ความปั่นของน้องในเนื้อเรื่องอ่ะ มันสุดจะบรรยายมากมันเลยแบบชอบแต่ภาค3ภาคเท่าไหร่นะภาคน้องที่เพิ่งมาใหม่ คมทรยังไม่ดูนะเพราะยังดูภาค3ไม่จบเลยเดี๋ยวต้องไปไล่ดูบ้างน้องน่ารักมากน้องน่ารักมากโอเคถือว่ารีนี่จบเลยเพราะเราได้ตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมเราเอา3ดาวไปเลือกแม็กควีนจบเลย สบายละ ยิ้มละ จบละ อุ้ยอีกตัวป่ะ ไม่เป็นไร ตัวเดียวก็พอตัวเดียวพออย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภตก super crit โอเค ใช้ได้20 โล save โอเคถือว่าไม่ยำแย่ถือว่าไม่ยำแย่ พอครับพอไม่ยำแย่ ที่เหลือเราเก็บเพชรครับ เราจะไม่ใช้เพชรครับ สักหน่อยดิผมเป็นผู้เล่น casual ไง เน้นม้าเน้นม้า อยากได้มาม้าน่ารักมากกว่า การ์ดนี่ผม รอการ์ดฟรี ขอดูการ์ดกัน ขอแค่ใบนี้ใบเดียว ขอแค่คุณทัศนะใบเดียวเลย แล้วก็แพ้กาชาดิ คุณเอาอีก Nice Nature อืม อือหือ เทาเทาเทา อือหือ เฮ้ย โอ้เธอโอ้ยทำไมมันไม่เป็น ลุงเร็วโอ้โห แต่ถือว่าการ SR ที่ได้มาก็ได้ใช้อยู่นะ โอ้แต่แบบ อยากได้ทัศนะอย่างน้อยอะ ฟูจิคิสกิ ฟูจิคิสกิ ได้เวลาเรียเดียละ โอ้โห คุณฟูจิครับ เฮ้ย SR เยอะนะ แต่แบบ คือการเกมเนี่ยถ้าเล่นการ์ดแบบเราเป็นคนเติมน้อยเนี่ยหรือไม่เติมอ่ะการ์ด SR มันก็ใช้ได้นะกดเต็มดีกว่า SSR อีกแต่ที่อยากได้คือ การ์ดคุณทัศนะ มันเป็นการ์ดที่ มันไม่มีอะไรแทนได้จริงๆช่วงต้นเกม แต่ว่าใช่ครับไม่ได้ รีดีครับผม วิธีการรีดีนะครับเห็นนะครับมันจะมีปุ่ม ตรงนี้แล้วต้น to screen ข้างหลังหัวผมเนี่ย กดปุ๊บเราจะไปหน้านี้ มันเป็นหน้าต้นเกมแหละ เสร็จปุ๊บนะครับ
サイゲームス。ウマ娘プリティダービー。
อย่างนี้เรามากดตรงไอ้3ขีดขวาล่างเนี่ยปุ๊บเลือก delete user data ครับผม รีบไปเลย คือ ใครที่เล่นเกมครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะแบบพาเราไปฝึกก่อนมันก็จะนานๆหน่อยแต่พอเราฝึกเสร็จรอบหนึ่งเนี่ยเวลาเรารีเกมมันจะรีไวมาก
サイゲームス。ウマ娘プリティダービー。
ก็คือเนี่ยจะมีปุ๊บเข้ามากดติ๊กติ๊กไอกีไปเลย เลือกแบบเดิมครับเลือกแบบเดิม ไอ้ตรงใส่วันเกิดกับปีเนี่ยให้พิมพ์ยาวเลยนะครับเป็นปีคศ ตืดๆแล้วก็เดือนก็คือสมมุติ อย่างผมก็เป็น200203ไปเลยแล้วเนี่ยไม่ต้องมีทับไม่ต้องมีอะไรเลย โอเคเนี่ยมันจะมีให้เลือกกด skip to เดือนไหมแล้วกด skip ไปเลย เหมือนเดิมครับใช้ชื่อเดิมได้เพราะว่าเราลบ ID ไป หาเดิมทุกอย่างครับ เพื่อหา การคุณทัศนะแล้วก็มา3ดาว Let's go ดูว่าเราจะโดนนานแค่ไหน พวกคุณอาจจะดูผ่านไปแค่ไม่กี่วิไม่กี่ทีแต่ผมอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ ไป ตัดภาพกัน เอาการ์ดก่อนการ์ดไป เฮ้ยลุง เปิดมาก็ลุงแล้วครับ คุณทัศนะ จบเลย ลุงไหม ลุง คุณทัศนะมา คุณทัศนะหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ เฮ้ย ใบที่9คุณทัศนะ ทัศนะมาชุดเขียวไม่ใช่หรอ
1 hour later.
しら。
勝利こそ我が定め。盾の栄誉へ向けて、いざ。
ฮะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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  คือ ชิบหายแล้วไง ตัวที่อยากได้มันออกมาแล้ว แต่การ์ดที่อยากได้ไม่ออกเลย อ่ะ ซุปเปอร์คลีก ไม่ก็ ทัศนะ ใบเดียวใบไหนก็ได้ เล่นเลยไอดีนี้ บ้าไปแล้ว โอ้โห บ้าไปแล้ว โลฟี่ แถมเลดแฝงด้วย บ้าไปแล้ว กูขนลุก โอ้ my god โอ้ my god โอเคทัศนะ ไอ้สีนี้ก็ได้ ยอม โอ้ my god โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห โอ้ my god ฟิน โอ้ ฟินละ ฟินละ โอ้โห ขนลุก <laughs> โอ้โห กดโรเดียวออกอะนะ บ้าไปแล้ว การ์ดจะก็จะเป็นแบบนี้ครับผม คือ2 speed 1ใจ 1 ความรู้ 1 ทัศนะครับผม น่าจะโอเคกับน้องแมคควีนที่สุดละ เพราะว่า speed เนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ยมันก็จะเพิ่มทั้งค่า speed และค่ากล้าม กล้ามก็จะไม่ได้เพิ่มเยอะนะหรอกแต่มันก็เพิ่มอยู่นิดนึง ซึ่งแมคควีนเนี่ยต้องเป็นตัวที่ใช้กล้ามนิดนึงเพื่อในการที่จะเบียดตัวขึ้นไปเป็นผู้นำแล้วก็หัวใจเนี่ย เอามา1ก็คือซูเปอร์คีแหละอันเดียวก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าแมคควีนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้หัวใจ น่าจะพอเยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวม้าที่วิ่งระยะไกลซึ่งระยะไกลเนี่ยมันก็หมายความว่าต้องมี stamina ที่เยอะมากๆส่วนความรู้นี่เอามา ทำให้น้องปล่อย skill ได้บ่อยๆคุณทัศนะก็มาช่วยนิดเล็กน้อยซึ่ง ทัศนะอาเนี่ยไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนเพราะว่าไอเราก็ไม่ได้แบบ เซียนขนาดนั้นด้วยไง เดี๋ยวจะมีการ์ด support ที่ยืมเพื่อนได้อีกอันหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะยืมสายกล้ามมา ใบหนึ่ง ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเค สรุปในการรี ID วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะเนี่ยเอาจริงๆเป็นเกมที่รี ID ไวมากครับผม
周囲の方々へのご挨拶を徹底しています。
ถือว่าโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครสนใจเล่นก็
エジラ家ではいつもそうしておりましたので。
ดูว่าตัวเองเป็น สายจริงจังแค่ไหนนะ ถ้าเป็นคนที่เล่นเอาแค่สนุก เอาแค่แบบอยากดูความน่ารักของน้องม้าเนี่ย ก็เล่นผมก็ได้ก็คือ หา เวลาหาการ์ดอะก็หาการ์ดที่มัน
昨日テレビをつけたらたまたまスポーツ中継が。
แบกได้ยาวๆอย่างเช่นการ์ดซูเปอร์คลีที่ผมได้มากับ การ์ดทัศนะที่มันไม่ออกมาสักทีเนี่ย
やっぱり何でもありませんわ。
สองใบเนี่ย ใช้ได้ยาวครับผมยาวมากๆ เป็นการ์ดที่ถอดสมองเล่นก็ได้ แล้วก็เราก็ไปเน้นที่ม้าครับผม ซึ่งใช่ครับผมอวยน้องแม็กควีนครับผมก็มันก็มาหาถึงที่แล้วครับผม
ビュッフェ形式のカフェテリアは
ซึ่ง การที่ ไอ PVP ที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะเป็นไอตัวนี้
なかなか節制をするのが。
มันจะเป็นการที่แบบเราเอาม้าเราเนี่ยไปแข่งกับคนอื่น
レースにエントリーするのか？
โดยที่มันก็
先ほどゴールドシップさんが急に目の前でコサックダンスを踊り始めたのですが、
การแบบเหมือนจะเป็น RNG หนักๆอยู่คือแบบบางทีเรา stat ดีมากๆ ก็ยังอาจจะแพ้พวก stat น้อยๆได้
何だったのかしら。
บางทีนะ มัน จริงๆมันก็ชนะแล้วกว่าแหละ แต่แค่แบบบางทีอาจจะแบบ โอ๊ยม้าเรามันเซ็งอะไรก็ไม่รู้ มันวิ่งชนขอบประตูขอบรั้วอะไรมันอาจจะเราตกอันดับก็ได้
ウマ娘姉さんのレベルが上がったようですわね。
มันมีนะครับ มันเคยเกิดขึ้นมา จริงๆก็ลองไปถามคนในกลุ่มก็ได้ มันมีคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ ในที่สุดก็ได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว ก็ขอ
授業の復習は欠かせません。
จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่มา
試験前に焦るようでは目白のウマ娘失格ですもの。
ดูความ ทรหด ทรกรรม ในการรี ID หาน้องแม็กควีน จริงๆไม่ได้หาน้องแม็กควีนหรอกหาคุณทัศนะแหละ แต่แค่ ได้แม็กควีนมาเฉยเลย แบบ โอ้ my god คือ
帝王さんの積極性には感服します。
ว้าว มาได้ไงไม่รู้ แต่ก็ดีแหละ โอเค แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ทัศนะทีก็
ただ時折冷静になってほしいと思うこともありますわ。
เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น การเล่นน้องแม็กควีนนะครับ ปั้นน้องแม็กควีนนั่นแหละ ขึ้นมาเป็นม้าสุดแกร่งนะครับผม ส่วนจะมาวันไหนนั้น รอติดตามอีกทีนะผม
先ほど
อย่าลืม
ゴールドシップさんが急に目の前でコサックダンスを踊り始めたのですが、
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ได้รับการแจ้งเตือนจากช่องนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
何だったのかしら。
บ๊ายบาย